ชุดลัคกี้แคทนะคะ โคตรเด็ด ทำให้ปลากินไม่เคยผิดเลย แต่ของที่ใช้ลัคกี้แคท เมื่อยหน่อยนะ ต้องออกกำลังกายแขนมาด้วยนะเนี่ยวัดปลาไม่ไหวเลย ลัคกี้แคท ลัคกี้แคทตีให้ปอรอปลาไม่กินแมว สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับหนูเล็กอาร์มันโดเช่นเคยค่ะ วันนี้เล็กจะพามาตะลุยหมายข้างทางนะคะ เราก็จะเจอแวะไปเรื่อยนะคะ เจอหมายตรงไหนสวยๆเราก็จะแวะนะคะ วันนี้เราก็มาเปิดตัวกันที่หมายเลย พร้อมกับปลาหนึ่งตัวแล้ว คันที่เล็กใช้วันนี้นะคะ เป็นคัน Top Snake Head Mix นะคะ ตัวนี้รอก แอร์เกสไปรัลค่ะ ส่วนเหยื่อก็แน่นอนค่ะ Lucky Cat นะคะหนึ่งชุดมีสี่ตัวนะคะ มีกบยางสองตัว แล้วก็ยางฉีดให้สองตัวนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ หาซื้อได้แล้วค่ะ ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบบาท โคตรคุ้ม ได้ตั้งสี่ตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันไปดูกันว่าวันนี้เจ้าลัคกี้แคทจะพาเล็กไปได้ปลากันกี่ตัว ไปลุยกัน ไซส์เล็กๆไซส์เด็กอนุบาล เรียบร้อย มีตัวเป็นโดน แมวเหมียวเปรี้ยวซ่า ลัคกี้แคท โอเคค่ะ ตอนนี้หาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านทั่วประเทศหนึ่งชุดมีสี่ตัว คุ้มๆเลย หนึ่งร้อยหกสิบบาท ลัคกี้แคทตีแล้วก็รอปลามากินแมว เห็นปะ
เห็น
ดูด้วย เออ คันเบ็ดหลุดมือแล้วพี่ จังหวะมันงับตรงหญ้าพอดีแล้วมันก็ลัง ไซส์สวยๆ นี่ ส่ง ส่งไปแล้ว มันเป็น ตัวท็อปด้วยนะ ยาเหนียวเหนียวอะ หลังหลุดกันเป็นหลุดมือ เออ ใส่สวยๆนะ ลัคกี้แคทตีแล้วก็รอปลามากินแมว ไม่รอด ย้ำสองทีเลยนะ กลัวมัน กลัวมันมุดลงไปในหญ้าอีกนะ งัดให้ลอยขึ้นมาเลย ลัคกี้แคท ตัวนี้เป็นแมวซามูไรนะคะ ตีแล้วก็รอปลามากินแมว
ในกล้องเห็นชัดเลยอะ
สองตัว สองตัว นี่ไม่โดนอีก พุ่งปรี๊ดออกมาเลย ส่งลงคอไปเลยจ้า แมวนักรบ เอ๊ะแมวซามูไร ลงคอ
แต่มันบอกมีปลาแน่ตรงเนี้ย
ลงคอไปเลย ชุดลัคกี้แคทนะคะ โคตรเด็ด คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น Top Snake Head Mix นะคะลองไอเกสไปรัล ลัคกี้แคทตีแล้วกอรอปลาไปกินแมว ไซส์เล็กๆไซส์เด็กอนุบาล ไม่รอด ลัคกี้แคทตีแล้วก็รอปลามากินแมว เจอหลุมเข้า ติดติดแต่ไม่ต้องติดติด <laughs> เรียบร้อยไซส์นี้ ไม่รอด ลัคกี้แคท ตีแล้วกอรอปลามากินแมว
ใช้เหยื่อ ที่ถูกกฎหมายสิ่งที่มันออกมาก็คือให้เลือกใช้นะครับเกี่ยวว่าหมอเล็กๆ
ดึงลงไปเลย เอ้า ติดติดท้องมา เหมือนมันกระโดดทับนะ เหมือนมันกระโดดทับปุ๊บ ก็ว่าทำไมเหยื่อมันจมลงไปเลย ไม่ต้องส่งกัน ลัคกี้แคท ตีลูกคอรอปลามากินแมว
ลก มีโบน้อยไม่ลก ลูกนี้ลูกแล้วก็ไปลูกโบชุดเลย ลงมาทุกวัน นั่นแหละเป็นสาลายทั้งคืนเลยลก
นี่เหมือนจะเอา
ไม่รู้ว่าน้ำไปไหนแต่มันเป็น ต้นปรุงรอบเลยแล้วเป็นช่องอยู่อยู่สอง สอง ก็เลยจะขึ้นไปดูว่าตีวันนี้เสร็จ
เอาจะเอาจะเอา
มาคิวด้วยนะ
ผมว่าลงไปแล้ว
ห้องนี้โม่นะ
เจอเวิร์กเขาหย่อนลง
เดี๋ยวนี้
ขนาดเดินอยู่เนี่ยมันแจกไม่เป็นยังเดิน
เห็นดึงลงไปเลย
เห็นตัวเลยอ่ะ
ทุกกันไม่เกรงใจใคร แล้วเราก็ก่อน
ลัคกี้แคท จบ สนุกแล้วอีกดูเหอะ อื้อหือ
เขาเป็นคนนี้
กัดสองที ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เฮ้ย เมื่อย เมื่อยแขนเลยวัดปลา ใช้ลัคกี้แคท เมื่อยหน่อยนะ ต้องออกกำลังกายแขนมาด้วยนะเนี่ยวัดปลาไม่ไหวเลย ลัคกี้แคทตีแล้วกอรอปลามากินแมว เห็นปะมันขึ้นมาตาเอาตาเอา
เห็น
โอ้ไซส์นี้สวยหน่อย แมวลัคกี้แคทนะคะแมวเหมียวเปรี้ยวซ่า เด็กชั่นเด็ดๆร้อยหกสิบบาทนะคะหนึ่งชุดมีสี่ตัวทั้งเหยื่อยางแล้วก็เหยื่อกบยางนะคะ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านอุปกรณ์ใกล้บ้านทั่วประเทศ ลัคกี้แคท โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเราไปยืนงงในดงปลาช่อนมานะคะ พอดีไปเจอหมายที่เคยมาเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะก็ลองแวะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่ง มันก็ เป็นเช่นนี้ จบกันไปด้วยปลาจำนวนสิบตัวนะคะไซส์เล็กมั่งใหญ่มั่งแต่ส่วนมากก็จะเป็นไซส์ ประมาณไม่เกินครึ่งโลนะคะสองขีดสามขีดขึ้นขึ้นไปประมาณนี้นะคะ พระเอกของเราวันนี้ก็เป็นนี่เลย เจ้าแมว ลัคกี้แคทนะคะ หนึ่งชุดนะคะมีสี่ตัวมีทั้งเหยื่อยางแบบนี้นะคะมีแมวนักรบแล้วก็แมวซามูไรนะคะแล้วก็เหยื่อยางแคทบิดให้อีกสองตัวนะคะชุดนี้คุ้มๆเลยหนึ่งร้อยหกสิบบาทสำหรับใครที่ต้องการหาซื้อนะคะก็หาซื้อได้แล้วที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะคันก็เช่นกันค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะ มีขายทั่วไปนะคะ คันแอร์เกียร์ท็อปสเน็กเฮดมิกค่ะแล้วก็รอกแอร์เกียร์สไปรัลชุดนี้เด็ดๆเลยนะคะสำหรับงานปลาช่อน ส่วนคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ ติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย